ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้จะมาดูเรื่องของตัว Niu MQI GT Evo นะครับแต่บอกก่อนนะครับว่าความเร็วบ้าพลังมาก อัตราเร่งบ้าพลังสุดๆนะครับ ตอนนี้ผมเปิดอยู่เนี่ยเป็นโหมด Dynamic นะครับ Dynamic เนี่ย ความเร็วสูงสุดไปอยู่ 81 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเป็น 81 กิโลเมตรที่ จริง ๆ ด้วยนะ จริง ๆ ที่นี่คืออะไรหน้าไมล์ฟ้อง 81 ตอนล้อลอยก็ 81 นี่ผมเปิด eSafe นะ eSafe จะอยู่ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ล้อลอย 48 ลงถนนก็ 48 นะครับ ความเร็วเนี่ยจะ diff อยู่กับ GPS อยู่ประมาณ ถ้าช่วง eSafe เนี่ย diff อยู่ประมาณ 4 กิโล นะครับ เพราะฉะนั้น GPS จริงก็อยู่ประมาณ 44อันถ้าถามว่าตัว โอ้โห เกือบไปแล้วครับ ถ้าถามว่าตัว โอ้โห เกือบไปแล้วครับ โห แมวตัดหน้า นั้นถ้าถามว่า วิ่ง GPS จริง ๆ ได้อะไร 44 ครับ อ่ะ เดี๋ยวรอตรงนี้นิดนึง ตัวเรือนไมล์เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็น dynamic ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอัตราเร่ง dynamic กันว่าเป็นยังไง แต่บอกก่อนว่า อัตราเร่ง dynamic นี่ ไม่ธรรมดานะจริงๆ ผมปรับให้เห็นตัวเรือนไมล์นิดนึงดีกว่า มุมกล้องมันอาจจะแคบไปหน่อยนะสำหรับตัว Pocket 2 นะ ผมก็ไม่กล้าติดตัวเอาเลนส์ตัวเลนส์วายด้วยนะ กลัวเดี๋ยวมันกระเทือนแล้วเลนส์วายหลุดเพราะ เลนส์วายของตัว Pocket 2 เป็นแม่เหล็ก นั่น Good Cat Good Cat Ultra นะครับ หลังคา two-tone เฮ้ย เปลี่ยนแม็กมาแล้วนี่หว่า แม็กสวยเว้ย ใช้ได้เลยอ่ะ อ่ะ ไปกัน นี่ดูอัตราเร่งนะ โอ้โห เป็นไง อัตราเร่งนี้แบบว่า สุดเหมือนกันนะ ดูดิ โอ้อัตราเร่ง ไม่ธรรมดานะเนี่ย อันนี้ dynamic นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอัตราเร่งของตัว สปอร์ตดีกว่านะว่าสปอร์ตเป็นไงบ้างนะครับ แต่บอกก่อนว่าแรงมาก อัตราเร่งของสปอร์ตนี่แบบว่า ฉีก X-Max กระจายนะครับ เดี๋ยวดูกัน มีคนมาเตรียมวัดแล้วนะครับเดี๋ยวนะมาแล้วครับ ไปดูกันครับ บอกเลยว่าตาเร่งกระฉูดมาก ดูเอาเองครับโอ้โหแม่งอัตราเร่งบ้าพลังมากอ่ะ ดูดิ โอ้โห สุดติง อัตราเร่งอย่างโหด ตัวนี้เนี่ยผมบอกกันว่า มอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ของ Niu เลยนะขนาด 5,000 วัตต์นะครับแล้วก็ peak ไปได้ถึง 6,500 วัตต์ ระยะ ของตัว ระยะทางเนี่ยที่ใหม่ฟ้องว่าผมวิ่งได้92กิโลนะครับ92กิโล แบตเตอรี่ผมมาไม่เต็มนะเมื่อกี้เนี่ยแบตเตอรี่ผมมีอยู่ 97% มั้งรู้สึก เนี่ยดูอัตราเร่งดิ อันนี้ dynamic นะ เนี่ยที่ตัว มาตรวัดนะครับฟ้องว่าใช้พลังงานเนี่ย ของมอเตอร์เนี่ยจ่ายไปเมื่อกี้เนี่ยมี7กิโลวัตต์ นะครับตอนเราจ่ายความเร็วสูงตัวเปิดสปอร์ตสูงสุดความเร็วสูงสุดเลยที่ผมลองนะผมได้การจ่ายกระแสไปที่ 9,000 วัตต์นะครับ 9.0 หรือ 9.2 นะผมจำไม่ได้นะ กิโลวัตต์ นะครับอันนี้ผมเปิด Dynamic Mode วิ่งไปแล้วกันเพราะ Sport Mode เมื่อกี้เราได้ลองแล้วนะ แต่เดี๋ยวไปลอง Sport Mode ให้ดูอีกทีก็ได้ว่า มัน ทำความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่จริงๆผมเคยลองไปแล้วนะครับความเร็วหน้า GPS เนี่ย ฟ้องถึง105กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS นะบอกไว้ก่อน โคตรเยอะ บอกเลย เยอะมาก แล้วก็ต่อให้เปิด sport mode นะครับการคุมคันเร่งก็ยังคุมได้ดีมาก ผมปรับ มุมกล้องให้มันโอเคหน่อย เปิด cruise control ครับโคตรดีเลย ปรับมุมกล้องหน่อยโอเคประมาณนี้ ยังเชิดได้อีกหน่อยเนาะ ไป เดี๋ยวลองปรับเป็น sport mode ดูครับ นี่ sport mode มาแล้ว เป็นไง โอ้โห อัตราเร่งแรงสุดจริงๆ เดี๋ยวนะ โอ้โห นี่ขึ้นสะพานนะ โอ้ เป็นไง อัตราเร่งแบบโอ้โห ยอมใจว่ะ เปิด cruise control ไปครับวิ่ง90 90เนี่ยถ้าไปเทียบจริงๆตาม GPS ก็น่าประมาณสัก84แหละนะผมว่านะมันดิฟกันอยู่ประมาณนึงอ่ะ84 83นะ ผมปรับมุมกล้องให้สูงขึ้นหน่อยผมยังขออภัยเรื่องมุมกล้องด้วยนะเพราะว่ามุมกล้องนี่ยอมรับเลยว่า ลำบาก โมตัว Pocket 2เนี่ยมันแบบมุมกล้องมันแคบไปหน่อยนะทั้งที่จริงๆมันก็ปรับมุมกล้องให้กว้างขึ้นแต่เดิมมาพอสมควรแล้วนะ นี่ขึ้นสะพานครับเปิด sport mode ความเร็วไม่มีตกเลยอ่ะแรงจริง อันนี้ลองอัตราเร่งให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ยโอ้โหแม่งสุดว่ะ สุดติง เห็นไหม แซงรถนี่เป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะแซงรถเนี่ยเพราะความเร็วเหลือเฟือครับดูดิ บนไฮเวย์นี่คือแบบโอ้โห สุดอะ ดูเอาเอง 9.9 กิโลวัตต์ ที่มันจ่ายอยู่ตอนนี้ครับ กับความเร็วหน้าไมล์114 114 เทียบ GPS อยู่ประมาณ100 105 ครับ วันนี้พอดีผมไม่ได้เอาตัว GPS มา mounting ให้ดูนะไม่งั้นจะได้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าโอ้มันโคตรแรงอ่ะ ถนนยังแบบชื้นๆอยู่เลยนะผมก็ไม่ค่อยกล้าเล่นมากนะ ล็อก cruise ไปครับ cruise ที่100เดี๋ยวตอนขึ้นสะพานเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันเดี๋ยวตอนขึ้นสะพานผมลองเอาความเร็วแบบต่ำๆขึ้นให้ดูแล้วกัน จะได้เห็นครับว่า sport mode นี่แม่ง อัตราเร่งบ้าพลังมาก นะเดี๋ยวขึ้นไปสักตอนสักเท่าไหร่ดี70ได้ไหม ถนนตอนนี้มันแบบว่ารถตามตูดอยู่ไม่ค่อยกล้าชะลอมาก เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับตอนนี้80นะปล่อยไหลๆก่อน ไหลๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวไปตรงตีนสะพานแล้วบิดกระชากให้ดูว่า มอเตอร์มันกำลังเหลือเฟือจริงๆขึ้นสะพานเนี่ยมันยังไปได้อะเอาแล้วนะ ไป ขอบอกว่าสะพานนี้สูงมากนะครับไม่ใช่สะพานเตี้ยนะ ดูดิ ขึ้นสะพานเนี่ย มันยังความเร็วไม่ตกเลยอ่ะมีแต่ขึ้นเนี่ยดูดิ มอเตอร์มันเหลือเฟือจริงๆ โอ้โห ทั้งมอเตอร์ทั้ง controller ที่จ่ายไฟเนี่ยบอกเลยว่าเหลือๆครับ ดูดิ มีแต่ขึ้นไม่มีลง โอ้โห อัตราเร่งแม่งบ้าพลังมาก พอละพอละ นะครับ เนี่ยบิดมาขนาดนี้ หน้าไมค์ยังฟ้องว่าผมยังวิ่งได้72กิโลนะครับอีก72กิโล โอเคเลยอ่ะ โอ้อากาศเย็นดีเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดครับ ลอง dynamic ดิ dynamic ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่เพราะว่าบนล้อลอยเนี่ยมันได้81 81หรือ83มันจำไม่ได้81 81เนี่ยวิ่งจริงก็ได้81ดูดิ คือมันสุดๆจริงๆนะ ไม่มีเพี้ยนเลยปกติแล้วที่ผมเคยลองเนี่ยล้อลอยนะ มันจะ วิ่งได้เยอะใช่ไหมแต่พอวิ่งถนนจริงเนี่ยมันจะหายไปเยอะ อันนี้แบบ ได้เต็มๆอ่ะ ผมพยายามจะให้เห็นไมค์ไปด้วยนะ เนี่ยแล้วก็เอกลักษณ์เดิมของตัว Niu ก็ยังมีเหมือนเดิมนะเนี่ยนะ การ เลี้ยวแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวพอขึ้นตั้งลำตรงปั๊บตัดนี่เป็นไง เจ๋งอ่ะ สุดยอดครับสุดยอด ลมยางผมว่าอาจจะแข็งไปหน่อยนะเดี๋ยวอาจจะต้องปล่อยนะ สูบตามสเปคมาแล้วรู้สึกว่าแข็งไปนะผมว่าผมเติมลมยางมาหน้าหลัง32อาจจะดูรู้สึกแข็งไปหน่อย จริงวิ่ง ความเร็วเดินทางสบายๆทั่วไปนี่ก็เหลือๆนะ เดี๋ยวรถมาข้างหลัง โอเคเดี๋ยวผมขึ้นสะพานแล้ว sport mode เลยครับ ขี่กลับบ้านแล้ว อันนี้ออกมาตอนเช้า6 โมง พยายามหาช่วงเวลาวิ่งอยู่ไม่รู้จะพูดยังไงฝนมันตกอ่ะ พยายามให้เห็นไม้ด้วยไม้เป็นสวยอ่ะนะครับแสงแดดยังไม่ค่อยจ้ามาก ก็ถือว่าโอเค เป็นไงโอ้โห เหลือเฟือ ขี่เดินทางเนี่ยบอกเลยเหลือเฟือครับ เหลือๆครับ เดี๋ยวจะลอง0 ถึง 100ให้ดูดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะ ถนนเส้นนี้มันน่าจะได้นะเพราะว่ารถมันยังพอจะโล่งให้วิ่งได้อยู่นะเดี๋ยวผมขอจอดแอบข้างทางแล้วเดี๋ยว ซัดให้ดูครับว่าเป็นยังไงแต่บอกก่อนว่า กล่อง controller พอมัน เริ่มจะร้อนๆขึ้นมาในหลายยี่ห้อมันก็เป็นเหมือนกันนะมันจะจ่ายกระแสน้อยลงนะอัตราเร่งอาจจะหายไปบ้างนะ แต่อันนี้ลองให้ดูเลยหลังจากวิ่งมาแบบเป็น10 โลแล้วอะ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวจอดข้างทางนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เห็นไหมแล้วถ้าสังเกตดูนะนี่มีไฟกระพริบเนี่ยโอ้โหเป็นไงโคตรเจ๋งเนี่ย ตอนนี้อยู่ sport mode นะครับ แบตเตอรี่ 74% แล้วก็ฟ้องว่าตอนนี้ผมใช้เอเวอเรจอยู่ที่ 56 วัตต์อาวต่อกิโลนะครับ แล้วก็หน้าไมล์รถยังฟ้องว่าผมยังวิ่งได้ 68 กิโลเอายัง เดี๋ยวผมจะ0 ถึง 100ให้ดูนะครับ 3 2 1 ไป คันเร่งอะบอกเลยว่าต่อให้เป็น sport mode ก็ยังคุมง่ายนะ ดูดิ ขึ้นเร็วไหม ขึ้นเร็วมาก จะ100แล้ว100โอ้โหเป็นไง โอ้โห <laughs> สุดอะ สุดเลยครับขอบอก อัตราเร่งนี่แบบยอมใจเลย บ้าพลังมาก โอ้โห สุดจริงๆครับ ปิด dynamic แล้วกันพอละ พอเรา เล่นอยู่แล้วเราปรับโหมดให้มันลดลงเนี่ยมีอาการหน่วงของมอเตอร์เข้ามาทันทีนะครับเพราะตัวนี้จริงๆมันจะมี regen ด้วย แล้วก็เวลาเราเบรกนะครับเบรกจะเป็นการตัดพลังงานของมอเตอร์จะไม่เหมือนหลายๆยี่ห้อที่ผมเคย test นะมันจะไม่ตัดมอเตอร์ แต่ตัวนี้จะตัดนะครับตัวนี้จะตัด ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Niu แหละ ใครที่แบบสนใจอยากจะไปลองนะก็ไปลองได้นะครับตอนนี้ที่ Niu วิภาวดี22เขาก็มีรถให้ทดสอบแล้ว สีส้มตอนนี้หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ แล้วก็ผมเห็นสี ดำเนี่ยขายไปแล้วคันหนึ่ง ที่เห็นนะขายไปแล้วคันหนึ่งครับ ตัวนี้ ถ้าถามผมถึงจุด ที่สังเกตนะก็คือเรือนไมล์เนี่ยเนื่องจากจอเป็นแบบจอสีอ่ะเวลามันโดนแดดเนี่ย สว่างมากๆมันจะสู้แดดไม่ค่อยได้ครับ ก็เข้าใจได้นะเพราะว่า รถคันอื่นยี่ห้ออื่นอะไรถ้าเป็นจอสีก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกัน ไม่ได้หนีกันนะถ้าเป็นจอขาวดำมันก็จะสู้แดดได้ดีกว่าแต่ว่าความสวยมันก็ไม่ได้นะ วันนี้โหมด dynamic ขึ้นสะพานครับ ความเร็วก็ไม่ตกนะ ดูดิ ไม่ตก โอ้โห สุดยอดมาก สปอร์ตหน่อยดีกว่าเพราะว่ารถจี้ โอ้โหเป็นไง อัตราเร่งนี่แบบว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวมาก โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ เนี่ยพอปรับมาเป็น dynamic นะมีอาการหน่วงขึ้นมาทันทีเพราะว่ามันจะคุมความเร็ว นะครับตอนนี้ผมกลับมา dynamic แล้ว แล้วก็เปิด Cruise Control ไปครับ เปิด Cruise Control มาบิดก่อนปุ๊บ Cruise Control ปุ๊บมาแล้ว พอดีขี่สบายๆมี Cruise Control มาให้นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะ ผมใช้ไมค์แยกของตัว DJI Pocket 2 อยู่นะครับ ยัดเข้าไว้ในหมวก น่าจะเงียบอ่ะ ประมาณหนึ่งนะ เนี่ยผมปล่อยนะดูซิว่าไหลลงเนินมี regen ไหม ไหลลงเนินเฉยๆไม่มีแฮะ แต่ถ้าเบรกอะมีเนี่ยเบรก regen ทันทีเลย เนี่ยเบรก regen 2.1 กิโลวัตต์เฮ้ยก็ใช้ได้นะ โอเคอยู่นะ เบรก regen ทีหนึ่งได้ 2,000 วัตต์อ่ะโอ้โหเยอะอยู่นะ นั้นไหลลงเนินไม่มีนะไม่มี regen น่าเสียดายนะถ้ามีปุ่มแบบว่าไหลลงเนิน regen ด้วยเพราะยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยตัว Niu เนี่ยมันมี gyroscope มัน detect ได้ไงว่าถ้าไหลลงเนินแล้วมี regen ช่วยเนี่ย มันจะเจ๋งมากเลยนะหรือว่าไปปรับผ่านซอฟต์แวร์เพราะยังไง Niu มันก็มีซอฟต์แวร์อยู่แล้วอ่ะ ผมว่ามันจะดีมากเลย น่าเสียดายน่าเสียดาย คันเร่งนะครับคันเร่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น e-save หรือ Dynamic หรือว่า Sport เนี่ยบอกเลยว่ามันมี gap ของ การบิดคันเร่งอยู่ทำให้มันไม่กระชาก ทำให้มันคุมคันเร่งได้ง่ายนะครับซึ่งผมว่าแบบนี้มันดีมากเลยนะ ไม่เหมือนหลายๆยี่ห้อที่ผมเคยลองมันคุมยากมากเลยอ่ะนะแต่อันนี้คือคุมง่าย มันไม่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะอย่างนี้กระเทือนกระเทือนใช่ไหมปกติถ้าเป็นเคยที่ผมเคยลองเนี่ยมันจะแบบกระชาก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  อันนี้ไม่เป็น อันนี้มาแบบเนียนๆอ่ะ นี่ dynamic นะ เป็นสปอร์ตอะผมเป็นสปอร์ต สปอร์ตก็ยังคุมคันเร่งได้เนียนๆไม่ได้แบบกระชาก ประเภทแบบคุมคันเร่งไม่ได้นึกออกใช่ไหมมันจะแบบบิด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 อย่างเงี้ย อันนี้มันไม่อ่ะ มันจะมีเหมือนจะเป็นช่วงฟรีอ่ะให้เราแบบขยับมือได้อะไรเงี้ยผมว่าอันนี้ดีมากเลย ดีจริงๆ เพียงแต่ว่าใน sport mode เนี่ยเวลาเราบิดคันเร่งนิดนึงเนี่ยมันจะพุ่งได้เลยอัตราเร่งมันจะดีขึ้น dynamic ก็จะตอบสนองช้าลงมาหน่อยส่วน e-save ก็คือแบบเบาๆเลยครับ ขี่แบบเบาๆเลย e-save อ่ะ ก็เดี๋ยวกลับบ้านละ test ให้ดูประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะทดสอบทั้งเรื่องความเร็วอัตราเร่ง เบรกใช้ได้อะเบรกเป็น combine brake ด้วยนะเพราะว่า เวลาเรากดเบรกหน้าเนี่ยเบรกหลังก็จะเบรกด้วยนะครับเหมือนเมื่อกี้ที่เห็นนะแมวตัดหน้าโอ้โห ใจแป้วเลย หักหลบก็ล้มนะผมอาศัยเบรกได้ยินเสียงล้อหลังเอียดเลยได้ยินเนาะ ยางก็ยังใหม่อยู่ด้วยนะโอ้โหโคตรกลัวเลย <laughs> สุดจริงๆ
ดูกันครับหลังจากที่ผมวิ่งไป 30 กิโลนะครับ กับความเร็ว top speed 105 GPS นะครับ ที่หน้ารถเนี่ยฟ้องอยู่ 114 นะ ผมลองให้ดูนะครับนี่ โอ้ยมอเตอร์ไม่ร้อนเลยวะ มอเตอร์ไม่ค่อยร้อนเลยอ่ะ เดี๋ยวผมเลื่อนล้อก่อนให้เห็น ปึ๊บ มอเตอร์แม่งไม่ร้อนเว้ย 45 แต่ผมก็ไม่ได้บ้าพลังแบบจัด top speed สุดตลอดเวลานะหุยมอเตอร์ไม่ร้อนเลยอ่ะ เฮ้ย จริงด้วยว่ะ ดูดิ โอ้ มอเตอร์ถือว่าเจ๋งมากเลยนะ ไม่ร้อนเลยอ่ะ มาดูตัวอุณหภูมิของตัวแบตเตอรี่บ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง 34.2 นะครับ เฮ้ย ไม่เยอะเลยว่ะ จริงๆ ตรงนี้ข้างในจะเป็นตัวกล่อง control นะ ตอน peak มากๆก็จะร้อนตรงนี้แหละ ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ร้อนเลยนะครับ กับระยะทางผมวิ่งไป 30 กิโลนะครับ แล้วก็ ที่หน้าปัดรถยังฟ้องว่าผมยังวิ่งได้อีก 52 กิโล ถือว่าตรงนะ ใกล้เคียงความเป็นจริงมาก สุดเลยครับ
ก็ฝากไว้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ทดสอบประมาณนี้นะ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ไว้เดี๋ยวจะมารีวิวชัดๆ ในส่วนของรายละเอียดส่วนอื่นให้ดูกันอีกที หลังจากที่ดูรีวิวในส่วนของตัว body ทั้งหมดไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็มาทดสอบความเร็วให้ดูกันว่าเป็นยังไง feeling การขี่เป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้เหมือนเดิมครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อๆจะได้ทราบผมที่อัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชม EasyEasy6395 สวัสดีครับ